ห้า การเจริญสติคืออะไร
ห้าจุดหนึ่ง ดังที่ได้กล่าวแล้วว่า รากเหง้าของความทุกข์ในทัศนะของพระพุทธศาสนา คือความไม่รู้ความจริงของทุกข์คือรูปนามขันธ์กายใจ อันเป็นต้นเหตุให้เกิดความอยาก คือตัณหา ความยึดถือคืออุปาทาน และความดิ้นรนทางใจ คือภพ เพื่อจะให้กายใจนี้เที่ยง เป็นสุข และบังคับได้ตามใจปรารถนา ความดิ้นรนนั้น ทำให้เกิดความทุกข์ทางใจซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นอกเหนือจากความทุกข์ของรูปนามขันธ์กายใจที่เป็นทุกข์โดยตัวของมันเองอยู่แล้ว หากสามารถรู้เห็นความจริงของรูปนามขันธ์กายใจได้ว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนของตนที่บังคับได้ จนจิตปล่อยวางความยึดถือกายใจ จิตจะหมดความอยาก ความยึดถือและความดิ้นรนทางใจโดยอัตโนมัติ ความทุกข์ทางใจเพราะความอยากความยึดถือและความดิ้นรนก็จะหมดไป จิตจะเป็นอิสระจากขันธ์ พรากออกจากขันธ์อันเป็นกองทุกข์ และเข้าถึงสันติสุขอันแท้จริง หรือนิพพาน ดังนั้นการจะทำลายรากเหง้าของความทุกข์ จึงต้องมีวิชาหรือปัญญา ทำลายความไม่รู้ความเป็นจริงของรูปนามขันธ์กายใจ อันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ลงไปให้ได้ ห้าจุดสอง การทำปัญญาหรือความรู้ให้เกิดขึ้นนั้น พวกเราเคยชินที่จะเรียนรู้ด้วยวิธีการเก่าๆได้แก่ หนึ่ง การรับการถ่ายทอดความรู้หรือประสบการณ์ของผู้อื่น ด้วยการอ่านและการฟัง และ สอง การขบคิดใคร่ครวญในเรื่องนั้นๆซึ่งวิธีการทั้งสองนี้ใช้ได้สำหรับการเรียนรู้วิชาการอื่นๆแต่การทำความเข้าใจหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา จำเป็นต้องอาศัยการหาความรู้โดยอีกวิธีการหนึ่งเพิ่มเติมจากสองวิธีแรก คือ สาม การเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ของรูปและนามตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะ การรับฟังความรู้ของท่านผู้อื่น ให้เราได้เพียงความจำ ส่วนการคิด ก็ให้เราได้เพียงความคิด ทั้งความจำและความคิด อาจไม่ใช่ความจริงก็ได้ แต่ทั้งนี้ในเบื้องต้น เราต้องศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยการอ่านและการฟัง แล้วนำมาขบคิดใคร่ครวญเพื่อให้รู้ถึงแนวทางของการเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ของรูปและนามได้อย่างถูกต้องต่อไปเสียก่อน ห้าจุดสาม การแสวงหาความรู้ด้วยการอ่าน การฟัง และการคิด เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ในที่นี้จึงจะข้ามไปกล่าวถึงการแสวงหาความจริงด้วยการเจริญสติ อันได้แก่การเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ของรูปและนาม โดยการระลึกรู้ถึงสภาวธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง